สวัสดีครับพบกับผมนะครับที่ปรึกษาการขาย เอส ซี วีรภาพเหมือนเดิมนะครับที่นี่บริษัท อีซูซุนครหลวงสาขานวนคร นะฮะ วันนี้มีรถโปรโมชั่นนำเสนอให้ลูกค้าดีๆนะครับในตัว Highlander สอง ประตูหรือว่าแคปยกสูงนั่นเอง นะครับที่ลูกค้ากำลังมองหานะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force นะครับคันนี้นะครับ มาในชุดแนวสีบรอนซ์เงิน แล้วก็ระบบเกียร์นะครับ เราจะนำเสนอตัวรถคันนี้ก็คือจะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะเรามาดูข้างในกันนะครับระบบเกียร์ออโต้นะครับเป็นระบบเกียร์แปด speed ด้วยกัน จะออกมาแนว แบบนี้นะครับแล้วก็สามารถเล่นได้สองระบบนะครับแล้วก็อีกหนึ่งระบบก็คือจะเป็นระบบ manual นั่นเองมาพร้อมฟังก์ชันมัลติมีเดีย นะครับที่สามารถบลูทูธได้เลยนะครับรับสายเปลี่ยนเพลงมือถือนะครับเล่นได้ตามใจชอบของลูกค้าเลย นะครับตัวนี้จะเป็นรถยูโรห้ามาแล้ว นะครับ ลูกค้าที่กำลังมองหา โปรโมชั่นดีๆมีงบน้อย แต่อยากได้รถสวยๆนวัตกรรมใหม่ๆไปใช้ ในครอบครัว ก็ขอ เชิญได้เลยนะครับ กับผมที่ปรึกษาการขาย เอส ซี วีรภาพ คนนี้คนเดียวคนเดิมเท่านั้นเนาะ นะครับโชว์รูมของเราก็อยู่ฝั่งขาออกทางไปสระบุรีนะครับที่ตั้งก็คือ นวนครนั่นเอง ตัวนี้มาพร้อมยาง บรีสโตนนะครับขนาดของยางก็คือ สองหกห้า หกสิบ นะครับ อาร์ สิบเจ็ด เนาะนะครับมาพร้อมแม็กสวยๆจากโรงงานเดิมๆเลย นะครับตัวนี้ผมจัดโปรโมชั่นให้อยู่ จัดโปรโมชั่นนะครับฟังดีๆจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าท่านใดสนใจอย่าลืม นะครับ ทักโทรหาได้เลยที่ ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า วีรภาพ ยินดีให้บริการอย่าลืมนะครับเป็นตัวรถ Highlander สนใจอย่าลืม inbox ทักถามเข้ามาได้เลย นะครับของแถมอุปกรณ์ครบครันสมบูรณ์นะครับมาพร้อมด้วยประกันภัยชั้นหนึ่ง จัดให้เป็นของวิริยะอย่างดีเลย อันนี้เราใส่ liner ให้ดูแล้วนะครับ เป็นไงบ้างเอ่ย ใครที่อยากได้รถกำลังมองหานะครับ รถยนต์อีซูซุอย่าลืมทักทายเข้ามาได้นะครับ วันนี้ต้องขอสวัสดีและลาท่านผู้ชมไปก่อนทุกท่านนะครับ อย่าลืมเบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า วีรภาพเซลล์นะครับ สวัสดีครับ